นายแพทย์ไพศาล ดั่นคุ้ม เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.แถลงข่าวกรณีคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ FDA อนุมัติการใช้วัคซีน Pfizer เต็มรูปแบบ ซึ่งทำให้เอกชนสามารถซื้อวัคซีน Pfizer ได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านหน่วยงานภาครัฐ ระบุนะคะว่าในส่วนของประเทศไทยเราก็ยินดีและเชิญชวนให้บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดนำข้อมูลที่เพิ่มขึ้นมายื่นต่อสำนักงานอย.ซึ่งปัจจุบันอย.ได้มีการขึ้นทะเบียนวัคซีน Pfizer อนุมัติใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเชิญชวนให้บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัด มายื่นข้อมูลเพิ่มเติม ทางด้านคุณภาพความปลอดภัยประสิทธิผล ซึ่งจะมีข้อมูลเอกสารประมาณ 3-4 หมื่นหน้ากระดาษ โดยจะใช้ระยะเวลาในการพิจารณาไม่เกิน 30 วัน และเมื่ออย.อนุมัติให้ขึ้นทะเบียนวัคซีนได้ตามปกติแล้ว จะทำให้การติดต่อซื้อขายวัคซีน สามารถติดต่อซื้อขายได้ที่บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดได้โดยตรง เหมือนกับวัคซีนทั่วไป อาทิเช่น วัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นต้น สำหรับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กอายุ 16 ปีขึ้นไป ทาง FDA อนุมัติให้เป็นการรับรองเต็มรูปแบบแล้ว ส่วนการใช้ในเด็กอายุระหว่าง 12-16 ปี ยังเป็นการรับรองในสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ ซึ่งในส่วนของอย.หากบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดนำข้อมูลมายื่นเพิ่มเติม ในกลุ่มของเด็กอายุ 16 ปีขึ้นไป ก็สามารถรับรองให้ใช้ได้ตามปกติ